สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Lost Dynasty ครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นแนว MMORPG ก็ตอนนี้เนี่ยเปิดให้บริการอยู่บน store ไทยเรียบร้อยนะครับ ตัวเกมจะมาพร้อมกับภาษาไทยด้วยนะ ใครสนใจลิงก์โหลดจะเหมือนเดิมนะครับ อยู่ใต้คลิปโหลดไปเล่นกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ตัวเกมก็จะมีเอ่อเซิร์ฟเวอร์หลักๆเลยเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบ เซิร์ฟเวอร์ด้วยกันนะครับ ก็ลองเลือกว่าจะเข้าเซิร์ฟไหนนะครับ ส่วนตัวผมจะอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ เอส สิบ นะครับผมก็เป็นเซิร์ฟใหม่ล่าสุดเลยนะ ทีนี้เนี่ยเข้ามาตัวเกมแล้วนะครับ เราสามารถที่จะทำการปรับ setting ตั้งแต่หน้าตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยโดยการกดเข้ามาตรงคำว่าเซตตรงนี้นะครับนี่ฮะมันก็จะมีให้เราปรับนะครับ ตอนนี้ผมปรับแบบว่าเต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยปรับหมดแล้วนะครับ High Frame ลง Frame Rate ต่างๆนะครับ ก็ลองมาปรับดูในส่วนตรงนี้นะฮะมันก็จะมีให้เราปรับหมดเลยนะครับผมเนี่ยเออปรับบอทได้ด้วยนะครับอ่ะโอเค ทีนี้เราจะเข้าไปดูข้างในตัวเกมกันเลยก็แล้วกันนะครับ กดเริ่มเกมไปเลยนะฮะสำหรับเกมนี้เนี่ยจะเป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ ที่เล่นค่อนข้างง่ายนะครับ ก็กดติ๊กๆไปนะครับ แล้วก็เก็บเลเวลค่อนข้างรวดเร็วมากนะครับผมอืมเข้ามาเล่นช่วงแรกเนี่ยเขาจะมี วี ไอ พี ให้แบบฟรีๆด้วยนะครับ อันนี้คือหน้าเลือกตัวละครนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่ผมเล่นไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะ มากดเข้าไปตรงสร้างตัวละครกันนะครับ นี่มันจะมีเผ่าหลักๆทั้งหมด สาม เผ่านะครับ ก็คือไวกิ้งนะฮะ อ่า อันนี้เป็นมนุษย์นะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นผีดิบนะครับ อืม อันนี้เนี่ยเอ่อของผีดิบเนี่ยจะมีให้เลือกนะครับ ก็คือเอ่อเป็นอาชีพนักฆ่า แล้วก็มีในส่วนของนักธนูด้วยนะครับ หรือว่าวณิพกนั่นเองนะ เออ สามารถเปลี่ยนชุดได้ด้วยนะเนี่ย เปลี่ยนชุดแบบนี้ครับ เห็นไหม อ่า ประมาณนี้ครับผม อุปกรณ์ก็จะเปลี่ยนไปตามด้วยนะฮะ รูปลักษณ์นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นนักเวทนะครับ อืม อันนี้ไม่มีให้เลือกแล้วนะ มีแค่นี้นะ แต่ว่าเปลี่ยนชุดได้นั่นเองนะครับผมตามนี้ แล้วก็อันนี้เป็นนักรบหมาป่าครับ นี่คือตัวที่ผมเลือกไว้นะฮะ อ่า นี่ผู้เรียกมังกรนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดได้ด้วยนะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับ เลือกเสร็จก็กดขั้นตอนต่อไปแล้วก็ตั้งชื่อได้เลย แค่นั้นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะกลับมาที่ตัวละครตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในตัวเกมกันดีกว่า กดไปเลยจ้า อ่า ตัวเกมสามารถหมุนจอได้นะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะหมุนขึ้นลงได้เนาะ อืม มาแล้วครับ ระบบเกมมีค่อนข้างเยอะเลยนะ เออ เข้ามาแบบ นึกว่ามันจะมีน้อยแบบมีเยอะมากแล้วครับ ระบบอ่ะ นี่ฮะ บรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นการแบบว่าโฆษณาการเติมเงินครั้งแรกนั่นเองนะครับ อืม นี่ฮะ ได้ของตามนี้เลยนะครับผม อืม อันนี้ก็คือตัวละครผมนะครับ นี่เห็นไหม มีปงมีปีกมีอะไรครบเลยนะครับ ในส่วนของปีกเนี่ยตอนแรกมันจะเป็นแสงๆแบบนี้ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันเป็นรูปปีกที่มันสวยกว่านี้เนี่ย เราสามารถที่จะทำการแบบว่าใช้เศษชิ้นส่วนที่เรามีเนี่ยมาใส่ได้นะครับผมเดี๋ยวก่อน ถ้าเราอยู่นิ่งๆสักพักนึงเนี่ยมันจะมันจะไปเก็บเลเวลต่อนะครับ อันนี้คือม้าที่ผมได้มานะครับผมอืมเล่นมาจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ย เล่นประมาณสักครึ่งชั่วโมงอ่ะก็ได้แล้วนะครับแป๊บเดียวจริงๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวปิดเมนูต่างๆก่อนนะครับประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวไปลอง gameplay กันก่อนนะ
Heard that Tiaker laid down his life in his outpost.
ครับ ปึ๊บ นี่เห็นไหม ได้ อี เอ็กซ์ พีค่อนข้างเยอะนะครับผมนี่
My dearest brother.
รับคงรับ quest ไปเรื่อยครับ มันก็จะมีให้เราทำนะฮะ quest ต่างๆนะครับ อันนี้ดูเหมือนว่าจะไปลง dungeon หรือเปล่า สร้างที่ นี่มาแล้ว โอเค เฮ้ย อันนี้เหมือนแบบ เฮ้ย เหมือนโหมดอันนี้เลยว่ะ เหมือนแบบว่าเอ่อเกม MOBA รู้สึกอย่างนั้นนะ อืม แต่ว่าเอ่อมันเปิด auto ได้นะครับเนี่ย แล้วก็สามารถที่จะแบบทำ quest auto สู้ auto ได้เลยนะครับ อืม เอาไปดิ เอ้า เราต้องไปเองเหรออันเนี้ย เฮ้ย ต้องไปเองด้วยครับผม เฮ้ย เหมือนเกม MOBA เลยว่ะ เฮ้ย เข้าท่า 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 อ๋อ พอมาเจอพวกศัตรูเนี่ย สามารถที่จะแบบโจมตีได้เลยนะครับผม มันก็จะโจมตี auto เลยนะฮะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ อันนี้ผมเพิ่งเห็นนะครับ โหมดนี้นะ จะตายแล้ว จะตายแล้ว ถ้าตายแล้วเกิดใหม่แล้วเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย แต่คิวได้เว้ย นี่ว้า คิวได้ คิวได้ อุ้ย มีอีกตัว มันอยู่ตรงนี้ มันหลบอยู่ เอาแต่ผมไม่ตายเว้ย อ๋อ เหมือนเป็นอมตะครับผม แค่เขาให้เราเข้ามาลองเฉยๆนะครับ นะ ตอนนี้นะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ เนี่ย คนที่ตายไปแล้วนะครับ ก็จะเกิดใหม่แล้วก็มาสู้ใหม่ได้นะฮะ โอ้ สุดจัด เก่งเกินตัวผมเนี่ย อ๋อ อันนี้ต้องส่งของตรงนี้ไปนะครับ เพื่อที่จะเอามาไว้ตรงนี้นั่นเอง อืม ให้เหมือนเกม MOBA เลยเนี่ย เหมือนเลย เออ บรรยากาศเหมือนมาก แต่ไม่มีแผนที่ให้ดูนะ อืม เนี่ย ส่งคงส่งของ แล้วก็พอส่งเสร็จก็ชนะเลยนะครับ อืม โอเค อันนี้น่าสนใจ อันนี้น่าสนใจ เรียบร้อยฮะ นี่มีบอกด้วยว่าใครได้ เอ็ม วี พี ได้อะไรนะครับ เฮ้ย เจ๋งดี โอเค อ่ะ กดออกนะครับ ในส่วนตรงนี้ อืม เนี่ย อย่างที่ผมบอกว่ามันมีโหมดเยอะนะครับ โหมดเยอะมากมายเลยนะฮะ ก็ตอนนี้ทั้งนั้นก็เล่นไปเรื่อยครับ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆปลดล็อกมานะฮะ เนี่ย ตอนนี้ผมได้ วี ไอ พี มาแบบว่าให้ลองใช้ฟรีประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ อืม อันนี้ก็รับของไปนะครับ ความสำเร็จต่างๆ นะ ก็มารับได้เลยนะครับผม อืม ทีนี้ก็กดรับ quest ไปเหมือนเดิมครับเนี่ย กดไปนะครับ มันก็จะวิ่งไปแล้วนะฮะ ในส่วนของ quest เนี่ย ถ้าเป็น วี ไอ พี เนี่ย สามารถ warp ไปได้เลยนะ เออ ถ้ามันอยู่ไกลๆอ่ะ warp ไปได้เลยนะครับ อืม ตอนนี้เหลือ วี ไอ พี อีก ห้า นาทีครับ จะหมดแล้ว อื แล้วก็เดี๋ยวเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ จะมีเอ่อระบบ rune มาอีกนะฮะ rune ตรงนี้นะ นี่จัดการเลยฮะ จัดการพวก monster พวกนี้นะครับผม เห็นไหมเมนูต่างๆแบบขึ้นมาเต็มจอไปหมดเลยอ่ะ มันมีเยอะจริงๆนะครับ อันนี้ก็เติมเงินครั้งแรกนะครับนี่กดเข้ามาดูก็ดูไปแล้วเนาะ อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น login เจ็ดวันนะครับ อ่ะ รับของรางวัลไป เฮ้ย วันที่เจ็ดได้สัตว์ติดตามน่ารักด้วย อันนี้เฮ้ย เออ เข้าท่าเข้าท่า ส่วนวันที่สองนะครับ ก็จะได้ปีกแห่งแสงมานะครับ นี่ เข้าท่าอยู่นะฮะ อันนี้ผมเพิ่ง login มาวันแรกนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ปีกอันนี้มานะครับผม อืม นี่ลงชื่อ login ทุกวันก็จะมีของแจกนะครับ โอเครับของไป เฮ้ย มีของให้รับเยอะว่ะ ของออนไลน์นะครับ ตามระยะเวลานั่นเอง อันนี้ อ่ะ รับไปเลยฮะ ปึ๊บ นี่ level up นะครับ ถึงเลเวลเท่าไหร่ก็จะได้ของมาด้วยนะฮะ ประมาณนั้น นะ โอเค มีหาสมบัติด้วย หาฟรีหนึ่งครั้ง โอเค เรียบร้อย ตามนั้นนะฮะ กดใช้ได้อีกนะครับ โดยใช้บัตรอันนี้เมื่อกี้ผมมี ผมก็เลยกดใช้ไปนะครับ แล้วก็มีโบนัสต่างๆ มีการประมูลนะครับ เนี่ยเข้ามาดูได้นะครับ ประมูลของต่างๆนะครับ มันจะมีให้เราประมูลด้วยนะฮะ ประมูลปีกด้วยเฮ้ย เออ เข้าท่าชุดเชิ้ตอะไรอย่างนี้นะครับ อืม แล้วก็อันนี้ก็เป็นร้านค้าขายของนะฮะ มันจะมีของแบบที่เป็น เอ่อ
Heard that Tiaka laid down his life in his outpost.
ของแฟชั่นน่ะนะครับผม เต็มไปหมดเลยนะฮะ โอเค
My dearest brother.
อ่ะ เสร็จแล้ว quest นี้ ปึ๊บ โอ้โห อี เอ็กซ์ พี อัพกระจายเลยว่ะ ปึ๊บ โอเค อันนี้ก็ให้มันเก็บๆไปนะครับ แล้วก็ Facebook แพ็คฟรีอะไรพวกนี้นะครับจำกัดการซื้ออะไรต่างๆนะครับ ลองเข้ามาดูนะด้านบนน่ะ มันมีเยอะนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันตัวเกมจะอยู่ตรงนี้ครับผมเข้ามาดูนี่ มันจะมีอุปกรณ์นะครับ กดเข้ามาดูเลยนะฮะ สามารถที่จะทำการตีเอ่อตีบวกทั้งหมดได้นะครับเนี่ยกดตรงนี้ ปากจะพันกันอีกแล้ว เออเนี่ยกดตีบวกทั้งหมดได้เลยนะครับ นี่เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า อัพเลเวลเลเวลไปนะครับ เรียบร้อย ใช้เงินอ่ะ เงินเยอะเกิน อืม เป็นเกมที่เล่นง่ายมากครับ อืม นี่เห็นไหมอัพไปได้เรื่อยเลย ดูดิ ดูดิ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห กระจายมาก โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำการอัพดาวได้นะครับ อัพดาวอุปกรณ์ต่างๆพวกนี้นะฮะ นี่ ปึ๊บ เห็นไหม อัพแล้วเรียบร้อยนะครับผม ก็เอ่อจะต้องมีวัสดุตรงนี้ด้วยนะ ถึงจะสามารถอัพได้นะครับ ตีบวก แล้วก็ตีบวกไปได้เรื่อยๆนะครับ แค่นั้นแหละ อืม แล้วก็มีอะไร skill skill อันนี้ก็เอ่อมันยังไม่ได้ให้อัพอ่ะนะครับ ดูเหมือนมันจะอัพให้เองด้วยนะ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นระบบ rune นะครับ นี่ อ่า อันนี้ก็มันเปิดมาแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้ อ่า อันไหนที่ยังไม่ได้เปิดก็รอให้มันปลดล็อกก่อนนะครับ โดยการใช้วัตถุดิบตรงนี้นั่นเองนะครับผม ตีบวกได้ด้วยนะเนี่ย แต่ว่ามันยังไม่ปลดล็อกไง ตรงนี้นะครับ อืม แล้วก็สัตว์ขี่นะครับ เข้ามาดูนี่ อันนี้คือสัตว์ขี่ของเราที่มีอยู่นะตอนนี้นะครับ แล้วก็จะมีสัตว์ขี่แบบอื่นๆด้วยนะฮะ นี่เห็นไหม มีอีกนะ เออ เนี่ยฮะ ปึ๊บ โอ้โห สุดจัด ดูดิ แมงป่องก็มีอ่ะ โอ้โห มังกรตัวนี้อยากได้มาก อือหืออ่ะ แล้วก็สามารถที่จะทำการอัพดาวได้ครับ ปึ๊บ นี่เห็นไหม ถ้าเรามีวัสดุตรงนี้นะครับ ก็อัพดาวได้เลย สัตว์ขี่ของเรา ปึ๊บ นี่เห็นไหมฮะ อ่า อัพไปเลย เห็นไหม อัพ อัพ อัพให้มันเต็มแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ลองดูซิ เอาหมดก่อนนะฮะ โอ้โห จบเลย เออ นี่ อันนี้ครับ ปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้นะฮะ ในส่วนของ Image ตรงนี้เห็นไหม อ๋อ อ๋อ ธรรมดาที่ไหน โอ้โห ตรงนี้เป็นแสงอย่างนี้เลยอ่ะ สุดยอด โอเคนะครับ ต่อไปก็ปีกแห่งแสงนะครับ นี่ไง อ่า อันนี้คือเราปีกที่เรามีอยู่ที่เราใส่อยู่นะตอนนี้นะครับ แล้วก็สามารถอัพดาวได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็อัพไปเลยเห็นไหมฮะ ปึ๊บ นี่ อันนี้ก็เป็น Image นะครับผม รูปลักษณ์ของปีกนะครับ ที่มันปลดล็อกออกมานะฮะ ก็จะใช้เศษชิ้นส่วนตรงนี้นั่นเองนะครับ รู้สึกว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้ปีกอันนี้นะฮะ ถ้าใครออนนะ ถ้าใครเล่นนะครับ ก็จะได้ปีกตามที่มันบอกเลยนะครับ ประมาณนี้ เออ ระบบค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เป็นตัวละครเรานะฮะ นี่เข้ามาดูได้ อ่า มีแบบชั้นยงชั้นยศต่างๆนะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นเอลนะครับ นี่กดเข้ามาดูฮะ นี่มันจะมีเอลนะครับ อันนี้จะเป็นแสงปกติธรรมดานะครับ แล้วก็จะมี Image ของเอลนะครับ นี่เห็นไหม อ่า ก็จะเปลี่ยนมาเป็นรูปลักษณ์ตามนี้ ก็ใช้ เอ่อ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ นี่ อ่า โอเคเลยนะครับ อืม แล้วก็มีอะไรอีก ระบบแต่งงานนะครับ เดี๋ยวจะมี แล้วก็ระบบกิลด์ แล้วก็ความสำเร็จ สำเร็จอะไรก็กดเข้ามารับของรางวัลได้เลยนะครับ เนี่ย มันก็จะมีสีแดงๆบอกอยู่แค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ อืม เนี่ย ตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เล่นต่อไปนะครับ เก็บเลเวล ไปนะฮะ
I heard that Tierka laid down his life in his outpost.
เฮ้ยวี ไอ พี ผม จะหมดแล้วอ่ะโอ้โห พลาดแล้ว ไม่ได้เก็บเลเวลต่อ
My dearest brother.
เออ เนี่ย ในส่วนของพวก เอ่อ ฟังก์ชันต่างๆ เมนูต่างๆนะครับ ก็ผมให้ดูประมาณนั้นแหละนะครับผม แล้วก็สามารถที่จะอัพในส่วนของเนี่ย ทำให้ตัวละครเก่งขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ วี ไอ พี หมดอายุ ต่ออายุไหม มีเตือนอย่างนี้ด้วยนะ เออ เฮ้ย เปิดใช้อันนี้ได้ จัดไปฮะ นี่ โอเค มันจะมีเตือนตลอดนะครับ ว่าให้เราอัพอะไรบ้างนะครับ ก็อย่าลืมมาอัพแล้วกันนะฮะ อืม ระบบพวกนี้ก็ตัวเกมก็จะมีการสอนอยู่นะครับ อืม โอเค นี่ โอ้โห อ่ะ skill นี่ไง เหมือนจะปลดล็อกมาให้แล้ว ได้ skill มาใหม่นี่ อันนี้ครับผม ปึ๊บ เรียบร้อย อ่า ตัวละครแล้วก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ได้ดาบมาใหม่ด้วย จัดไป อ่ะ skill อันนี้ กดอะไรเนี่ย กดไปแล้วนี่เมื่อกี้เนี่ย อ๋อ เปิดใช้แล้ว ก็เปิดใช้แล้วไง <laughs> มันจะให้ทำอะไรต่อวะเมื่อกี้เนี่ย เออ งงมาก อ่ะ ใส่ของไปครับผม อืม สามารถปรับภาพได้นะครับ ว่าจะเป็น เอ่อ สอง ดี หรือว่า สาม ดี นะครับ
Brimmer's temple can be attacked any time.
อืม
We should build our defense.
โอเค เรียบร้อยหมดละ อันนี้เป็น quest รายวัน อ่ะ หอคอยเนี่ย คือมันจะมี quest เข้ามาอีกนะครับ มีเยอะมากเลยนะ แบบลงดันจง dungeon ทำอะไรนู่นนี่นั่น มี bot ออฟไลน์ด้วยนะครับผม อืม อ่ะ เข้าไป มันให้เราเข้าไปก็จัดไปเลยครับ หอคอย หอคอย อืม บรรยากาศตัวเกมทั้งหมดเนี่ย ผมไม่สามารถที่จะทำให้ดูได้นะครับ ก็จะเป็น เอ่อ แบบ preview แบบคร่าวๆแค่นั้นนะครับ ใครที่อยากจะเห็นทั้งหมดก็ต้องโหลดเข้ามาเล่นเองนะ เออ อ่ะ จัดการเนี่ย มันก็จะสู้อัตโนมัติกับเรานะครับ ชิวๆไป นี่ เย้ โอ้ย สู้ง่ายจังวะ เสร็จแล้วอะ เรียบร้อยด่านนี้ อ่ะ ออก แค่นั้นเองนะครับผม อืม ก็เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ยังไงใครที่ชอบเกมนี้เนี่ย ก็สามารถโหลดได้เลยนะ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อืม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับ เนี่ยรู้สึกว่ามีอะไรปลดล็อกมาเรื่อยๆเลยอะ อืม ไม่หมดสักทีวะเฮ้ย เออ อ่ะ เปิดใช้ เปิดใช้ให้หมด มันให้เราใช้อะไรแล้วก็ใช้ไปนะครับ นี่ตีบวกรูนได้แล้วนะฮะ อ่ะ ตีบวกรวดเดียว เอา ออกมาทำไม กำลังจะตีบวกเลยนะครับ อ่ะ โอเค เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ตามนั้นนะครับ ตามที่ผมบอก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าก็จะมีเกมอื่นๆมาแนะนำอีกนะครับ มีหลายเกมเยอะแยะมากมายนะครับผม โอเค ไปแล้ว บ๊ายบายครับ สวัสดีทุกคนจ้า
I've been here observing the enemies for a long time.